สวัสดีครับทุกคนก็นี่เป็นเปิด vlog ของน้องสมาร์ทนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังไป ไปโรงเรียนครับทุกคนใช่ วันนี้นะครับเราก็มานั่งกินข้าวในรถนะครับผม ขนมปังแฮมชีสนะครับ จริงๆก็ผมตื่นหกโมงนะครับผมแล้วก็ทำอะไรเสร็จนะครับในเวลา รวดเร็วที่กระทัดรัดที่สุดในจักรวาลนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับก็ต้องทำทุกอย่างในรถให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนอกจากกินข้าวแล้วไปเจอที่โรงเรียนครับทุกคน let's go ปึ้ง แล้วก็ถึงโรงเรียนแล้วนะครับ ทุกคนก็ถึงโรงเรียนแล้วนะฮะแต่ยังกินข้าวไม่เสร็จเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้ก็พักเที่ยงแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปซื้อข้าวกินที่โรงอาหารกันฮะอ๋อใช่ครับแล้วก็ผมก็มาตามส่งงานหลังจากที่ผมขาดเรียนไปนะครับผมไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวผมรีบวิ่งก่อนนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะไปไปส่งงานก่อนเดี๋ยวเราผมรีบไปส่งงานแป๊บหนึ่งนะฮะโอเค let's go บ๊ายบายโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้แล้วก็เลิกเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปตัดผมกันนะฮะตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับกินข้าวในรถฮะหมูกรอบที่รักของผมนะครับ อร่อยมากๆนะครับผมสามารถดูได้จากปากครับปากเบิ่นเป็นแดงแป๊ดขนาดนี้นะครับผมบอกเลยว่าเผ็ดแซ่บอร่อยมากๆนะครับผมทุกคนเรียกว่าวันนี้ที่โรงเรียนมีกิจกรรมนี่นั่นเนาะก็เลยแบบสนุกดีนะครับ แล้วก็ happy มากๆนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะตัดทรงอะไรนะครับผม let's go ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนกับการตัดผมนะครับ ก็เข้าเซ็ตให้ด้วยนะฮะแล้วก็อ่ะเรียบร้อยแล้วแหละอ่ะประมาณนี้นะครับผมปกติผมผมก็จะยาวจากตรงมาตรงนี้นะฮะเดี๋ยวกลับไปก็คิดว่าจะไปออกกำลังกายต่อกันก่อนนะครับ เพราะว่าฟ้ายังไม่มืดนะครับผมนี่ครับก็ยังสว่างจ้าเหมือนเดิมนะฮะ let's go ก็ตอนนี้ก็ออกมาวิ่งนะครับผมวิ่งตอนเย็นนะฮะให้ร่างกายแข็งแรงเนาะเอ่อขึ้น stage เต้นอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะต้องใช้ร่างกายเยอะๆก็จะไปออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง let's go ก็ตอนนี้นะครับผมแล้วก็วิ่งเสร็จแล้วนะฮะดูจากเหงื่อผมได้ oh my god ซึ่งมันซกมากๆนะฮะก็ขออนุญาตตัวไปเคลียร์ตัวเองแป๊บหนึ่งนะฮะก็แล้วก็เดี๋ยวอีกสักวันหนึ่งก็เข้านอนแหละนะครับใช่ ก็ไปครับบ๊ายบายก็ขออนุญาตเวลาไปเคลียร์ตัวเองก่อนนะครับ ในวันนี้นะฮะเพราะว่าบอกเรื่องตรงว่า เหนื่อยมากๆครับแล้วก็วิ่งสนุกมากๆเลยนะครับบ๊ายบายเจอกันครับ